หลวงพ่อคะ
ฮะ
เวลาคนตายนี่ทำไมต้องมัดแขนมัดคอมัดขาไว้ แล้วก็ใส่เสื้อกลับทางด้วยคะ
โอ้นี่ปัญหาธรรมจ้ะ นี่ปัญหาของนักปราชญ์ ทำสำหรับนักปราชญ์ท่านทำทำเพื่อให้คนรุ่นหลังดู คนผู้มีปัญญาเท่านั้นดูได้ แท้จริงคนที่ตายไปนะถึงจะไม่มัดขามันก็ไม่เดินมันก็ไม่ไปไหนล่ะมันไม่เดิน คือทำให้ให้เรามีปัญญา เป็นปริศนา ให้เรามีปัญญาคิดว่า ปุตตังคีเว ปัญหาบางต้นว่า บุตรบ่วงหนึ่งเกี่ยวพันคอทนังปาเท ทรัพย์ผูกประทากรเหนี่ยวไว้ สามีภรรยาหัตเถ สามีภรรยาเยื่องอย่างปอลึงรัดมือนา เข้าใจไหม สามบ่วงนี้ถ้าใครแก้ได้จึงจะพ้นสงสาร เป็นอย่างนี้ ท่านยังว่า เสือกผูกข้อปอผูกศอกปอกซุบขา ก็เพราะของสามอย่างนี่ หนึ่งลูก สองทรัพย์สมบัติ สามสามีภรรยา เนี่ยบ่วงสามบ่วงเนี่ยเป็นบ่วงที่แน่นหนาที่สุดสามบ่วงนี่ใครแก้ได้จึงจะพ้นสงสาร ท่านยังทำให้คนดู เป็นปริศนาของของนักปราชญ์เจ้าทั้งหลาย อันนี้เวลานุ่งเสื้อนะเวลานุ่งเสื้อนุ่งผ้าถุงกับเหมือนกันทำไมกลับหน้ากลับหลังกัน นะ หานุ่งเสื้อกลับหลังนะนุ่งทำไม คือบุคคลไปเดินหน้าไม่ได้แล้วต้องกลับหลัง คือธาตุสี่คนนั้นนะเดินหน้าไม่ได้แล้วต้องกลับหลังกลับไปอะไรกลับลงสู่ธาตุเดิมของเขา คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เนี่ยภพเดิมของเขาคือธาตุดิน ธาตุเดิมของเขาคือธาตุดิน เมื่อกลับสู่ธาตุดินของเขาคือกลับเสื้อนั่นเอง ผ้าถุงก็เหมือนกัน กลับเหมือนกัน อย่างคนตายบางคน เวลาคนตายไปเรา ตุ่มน้ำที่บ้าน เทคว่ำหมดเลยน้ำไหลหมดความหม้อไว้ เวลาเอาคนลงจากบ้านไปทำเพื่ออะไร อันนี้ก็เป็นของนักปราชญ์ทั้งหลายทำให้เป็นอุบายทำให้คนนัก ผู้มีปัญญาดูว่า น้ำที่ในในตุ่มนั้น ถ้าเราไม่เททิ้งเราก็อาบได้ กินได้ ใช้สอยได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีประโยชน์กับเรา ถ้าเราเทน้ำมันนั้นเทลงไปแล้วเนี่ยน้ำก็หายจากพื้นดินไป จะเอาน้ำมาอาบก็ไม่ได้จะมากินอีกก็ไม่ได้ จะตามหาขุดหากับผู้อื่นก็ไม่ได้ มันซึมหายไปหมดแล้วจะขุดมา มันหายไปไหนขุดมาไปกินนะสิมันก็ขุดไม่ได้ อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับว่า ธาตุขันธ์คนที่ตายไปแล้วจะให้กลับขึ้นมาเป็นเป็นคนอีกอ่ะเป็นไม่ได้ จะเอามาใช้การใช้งานอีกก็ใช่ไม่ได้ จะมายิ้มเราะ หัวเราะเราให้กันคนทำอะไรไม่ได้เลยก็เหมือนกับน้ำที่ตุ่มในไหมันเทออกหมดแล้ว มีนักปราชญ์ที่ทำให้บุคคลผู้มีปัญญา ในบางคนก็ หว่าน เอาข้าวเอาข้าวเอาข้าวเปลือกมาคั่วคั่วไฟ มาคั่วไฟแล้วไป เวลาออกจากบ้านไปกับหว่าน ตายน่ะ ตามทางไป ท่านนึกว่าหว่านทำไมล่ะ คนขี้เหล้าก็ตีก็หมายไปว่า ถ้าไม่หว่านอ่ะผีที่วิญญาณคือคนตายไปนั้นมันเป็นนั่งยองอยู่ในกระโหลงมันหามันหนัก ถ้าเอาหว่านลงไปแล้วน่ะผีมันมากินข้าวข้าวตอกดอกไม้ในพื้นดินหามก็เบา นี่เป็นคำตีตีตีความหมายของคนพาลของกลุ่มหนึ่งขี้เหล้า ก็ตีไม่เป็น ที่ในความหมายของนักปราชญ์ท่านไม่หมายอย่างนั้น ท่านได้หมายให้คนมีปัญญาด้วยว่าดูซิว่า ข้าวที่เขาคั่วแล้วเนี่ย เอาหว่านลงพื้นดิน มันจะเกิดไหม จะเกิดอีกไหม มันเกิดอีกไม่ได้ถึงจะมีฝน เอาใส่น้ำใส่โคลนหว่านลงมันก็ไม่เกิดเพราะข้าวคั่วแล้วสุกแล้ว คือเชื่อ มันไม่เกิดไม่มี แต่วันนี้ฉันใดโอปนยโกมาหาตัวเองว่า ธาตุขันธ์เราวิญญาณหนีจากร่างไปแล้วเนี่ย มันจะมาเดิน เดินดินกินข้าวกับคนธรรมดาไม่ได้ นับวันจะมาจะเน่าเปื่อยแผ่นดินธรรมดา จะให้คนตัวนั้นมาเกิดขึ้นอีกไม่ได้แล้ว ธาตุสี่อันนั้นเกิดไม่ได้แล้ว มันต้องตาย มันต้องเผามันต้องเน่าต้องเปื่อยเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมไฟไป นี่ถ้าเราบรรนักปราชญ์พิจารณาต้อง ต้องทำอันนี้ให้พวกเราพิจารณาดู นี่อย่างอย่างคำตำนะ อย่างคำตำ คือคนที่ตายไปแล้วเนี่ยเกิดอีกไม่ได้สำหรับธาตุสี่คนที่ตายก็เกิดอีกไม่ได้มีแต่เน่าอย่างเดียว มันก็เป็นข้าวที่คั่วไปแล้ว นี่อย่างหนึ่ง อย่างที่สองท่านตีความหมายอย่างละเอียดว่า เม็ดข้าวที่เชื่อที่ให้เกิดอ่ะคั่วไฟสุกแล้วเนี่ย มันก็ตายไปแล้วหมดสภาพไปแล้วจะไปว่าอะไรก็ไม่เกิดอีก อันนี้เหมือนกับว่า นักภาวนาปฏิบัติทั้งหลาย มีการเจริญภาวนาปฏิบัติสามารถชำระอาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปจากใจเชื่อแห่งการเกิดไม่มี ท่านเรียกว่าดับสนิทแล้วซึ่งอาสวะ จึงเรียกว่าพระอรหันต์ เป็นผู้ที่ไม่เกิดอีกในภพต่อไปเพราะมันไม่เชื่อให้เกิดแล้ว นี่ คำมาขั้นสูง ตีสองอย่าง เมื่อหามไปป่าล่ะ ทำไมจะไปเวียนรอบ กองฟอนสองรอบสามรอบอ่ะ ถ้ามันเวียนรอบเป็นอะไร อะไรจะเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นปัญหาปริศนาอย่างหนึ่ง ที่ทำให้บุคคลที่ไปนั่นนะ ได้พิจารณาว่าการเวียนสามรอบรอบหนึ่งหมายถึงอะไร รอบสองหมายถึงอะไรรอบสามหมายถึงอะไร เราดูก็ต้องมีปัญญาให้ดู รอบหนึ่งนั้นเรียกว่าคนเราเกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสาม ตราบใดอาสวะกิเลสยังมีอยู่ในหัวใจต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสาม หนึ่งกามภพ สองรูปภพ สามอรูปภพ เวียนอย่างนี้นี้ เหมือนกับว่าเราไปกองไฟกองฟอนเอาคนเวียนเอาคนตายเวียนสามรอบกับเหมือนกับว่าแล้วกันคนที่เกิดมาในโลกนี้เวียนภพทั้งสาม กามภพคืออะไรก็คือพวกเราทั้งหลายนั่งอยู่นี้แหละอยู่ในกามภพ เป็นผู้เสพกามอยู่นะ เป็นผู้หมกมุ่นอยู่ในกามคุณอยู่ ยังมีความยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่นั่นแหละคือว่ากามภพ นี่รอบหนึ่ง รอบที่สองเป็นบุคคลภาวนาปฏิบัติการทำสมาธิได้ฌานได้รูปฌานขึ้นมา เมื่อรูปฌานขึ้นมาแล้วทีนี้ก็ได้ตายไปซะ เมื่อตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นรูปพรหม อันนี้ก็เป็นภพอันหนึ่ง เมื่อหากว่าหมดกาลเวลาอำนาจของพรหมก็ มาเกิดเป็นคนตามเดิมเป็นมนุษย์ตามเดิม นี่นี่รอบที่สอง รอบที่สามเรียกว่าอารูป อรูปภพ คือบุคคลนั้นภาวนาปฏิบัติทำสมาธิ จนจิตรวมสงบเป็นสมาธิ เป็นอรูปฌานขึ้นมา เมื่อเขาก็ได้ตายไปก็เป็น อรูปพรหม เขาก็อยู่กันไปจนตามอายุขัยของเขา เมื่อหมดอำนาจของฌานเขาในพรหมกลุ่มนั้นแล้วเขาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ตามเดิมเหมือนพวกเรา ก็มาเกิดในกามภพตามเดิม อืม มันหมุนกันอย่างนี้ กามภพคือตัวเรานั่นแหละ มาเกิดนี่เหมือนเรานั่นแหละ เราเรียนสามรอบ